สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนลง Gumiho ระดับ ห้า นะ เป็นบอสศาลาดำที่ผมมองว่ามันมี mechanic ที่ไม่ซับซ้อนนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะปวดหัวกับมันนิดหน่อยนะฮะซึ่งถามว่าระดับ ห้า ระดับ หก ระดับ เจ็ด เนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากไหมซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า ระดับ ห้า หก เจ็ด นั้น mechanic ใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเพียงแต่ว่ายิ่งระดับสูงเนี่ยบอสมันยิ่งตีแรงครับผมผ่านระดับ หก แล้วนะแต่ว่าเอ่อเอ่อตัวระดับ เจ็ด เนี่ยผมยังไม่ผ่านเพราะว่าผมโดนทีเดียวเนี่ยผมก็ตายเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่า จะขอยกตัวอย่าง การลงศาลาดำของ Gumiho เนี่ยระดับ ห้า ให้ให้เพื่อนๆดูก็พอแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเก่งได้มากกว่านี้สามารถเล่นได้ดีได้มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถไปลองลงระดับ เจ็ด ได้แล้วก็มาดูคลิปของผมได้นั่นเองครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ ตัว mechanic เนี่ยมันใกล้เคียงกันเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเล่นยังไงนะฮะส่วนของตัว Gumiho นั่นเองไปไปดูกัน เอาล่ะครับก็มาอยู่กันใน phase แรกนะครับเอ่อในรอบนี้นะครับผมน่าจะตายนะครับเพราะว่าผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัว Gumiho นี้มี skill อะไรบ้างนะครับโดย phase แรกเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของเอาหางทิ่มพื้นนะครับเป็นการโจมตีปกติอันนี้จะหลบหรือว่าจะไม่หลบก็ได้นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะหางทิ่มหลบแบบนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับจะกระโดดไปด้านหน้านะครับหลังจากกระโดดไปด้านหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ skill นะครับมีไฟรอบตัวแนะนำว่าอันเนี้ยให้หลบ เท่านั้นนะครับเพราะว่า skill นี้มันแรงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะมี skill หนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือจะมียกเท้าหน้าสองข้างนะครับแล้วก็จะพ่นไฟไปด้านหน้าอันนี้จะคล้ายๆกันแต่อันนี้ก็ต้องหลบนะส่วนอันนี้จะเป็นชาร์จพลังไฟนะครับแนะนำว่าให้ตีหลังไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดใครมีเลือดที่เยอะมากพอแต่ถ้าเกิดใครตัวบางเนี่ยไม่แนะนำให้รับนะครับเพราะว่ามันมีความแรงเหมือนกัน ก็จะตีได้หรือว่าจะ หลบเอาก็เลือกเอานะครับต่อมาท่าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่าที่ชาร์จพลังนะครับเขาจะเอาหางเนี่ยทิ่มพื้นแล้วก็จะมีสายฟ้าแบบนี้นะครับถ้าเราตีให้เกราะมันแตกไม่ทันนะครับมันจะทำการระเบิดรอบพื้นนะครับแล้วเราก็อาจจะตุยเย่ได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นระดับห้าเนาะผมก็เลยไม่ตาย นะครับอ่ะทั้งหมด skill ของ phase หนึ่งก็มีประมาณนี้นั่นเองครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเริ่มใหม่ของผมนะครับซึ่งใน phase หนึ่งก็ยังคงเหมือนเดิมเลยแต่ว่าผมนั้นมี damage นะครับก็จะทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อทำให้มันเนี่ย หายไปจากเราเนี่ยก็คือไป phase สองเนี่ยได้ไวขึ้นนะครับทำให้เราไม่ต้องเผชิญหน้ากับ skill เยอะๆนะครับก็แนะนำว่าให้อัด damage ไปให้เยอะที่สุดนะครับแต่ buff อาชีพเนี่ยยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับถ้าเกิดใครเป็นเอ่อระดับเจ็ดระดับหกเนี่ย buff อาชีพตอนนี้ยังไม่ต้องกดนะให้ไปกดตอนร่างแยกนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเข้า phase สองนะครับสังเกตที่คอมันนะคอมันจะเปลี่ยนสีอย่างอันนี้จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับก็คือหมายความว่าให้เราตีตัวสีแดงนะครับแต่ถ้าเกิดคอเป็นสีเขียวเนี่ยครับก็ให้เราตัวตีตัวที่มันเป็นคอสีเขียวแบบนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ย แนะนำว่าให้ยืนให้มันพ่นไฟเป็นไขว้กันเป็นตัว X แบบนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยไปตีหลังมันนะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นี้เราก็ตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าไอ้เจ้าตัวร่างแยกมันจะตายนะครับแต่ว่าใน mechanic phase หนึ่งถึงสี่เนี่ยเราสามารถใช้น้ำยาขวดเขียวตรงนี้ได้นะครับทำให้ ตัว Gumiho เนี่ยมันติด stun ได้นะครับแต่ว่า phase ห้า หก เจ็ดเนี่ยน่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วก็สีเขียวเนี่ยไม่ต้องใส่ใจเลยก็ได้ปล่อยวางเลยก็ได้ครับ ใน phase ต่อมานะครับมันก็จะกลับเข้ามาอยู่ที่สนามนะครับโดยขวดสีฟ้าเนี่ยจะช่วยทำให้ฝนที่มันอยู่รอบๆ map เนี่ยครับหายไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่กดขวดสีฟ้าครับมันจะทำให้ฝนเนี่ยค่อยๆบีบวงลงมาแล้วทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ได้เล่นเล่นได้น้อยขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยตายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโหมดแยกร่างนะครับให้เราหาตัวจริงนะ ถ้าเกิดเราหาตัวจริงไม่เจอเนี่ยมันจะตีพร้อมกันสามตัวแต่ถ้าเกิดว่าเราหาตัวจริงเจอเนี่ยภายในเวลาที่กำหนดนะครับมันก็จะไม่มีการใช้ skill พ่นควันแบบนี้นะเนี่ยเราก็สามารถตีมันฟรีได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น phase สุดท้ายนะครับ phase สุดท้ายเนี่ยมันจะเรียกตัว Gumiho จิ๋วนะครับออกมามันจะแบ่งออกเป็นสาม phase ย่อยนะครับ phase ย่อยที่หนึ่งก็คือจะแบ่งออกเป็นสามตัว phase ย่อยที่สองจะแบ่งออกเป็นหกตัวและ phase ย่อยที่สามจะแบ่งออกเป็นเก้าตัวนะครับสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องฆ่าลูกน้องให้ได้นะครับพอเราฆ่าลูกน้องได้แล้วเนี่ยลูกน้องจะทิ้งตัวไฟสีน้ำเงินออกมานะครับให้เราใช้ตัวให้เราใช้น้ำยาสีแดงนะครับจะทำให้ลูกน้องเนี่ยมันไปสู่สุคตินะครับก็แนะนำว่าให้ลองอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งตัวแดงเนี่ยจะทำยังไงนะครับ อ่ะดูนะเนี่ยไฟสีน้ำเงินมันมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าผมไม่กดขวดแดงเนี่ยไอ้เจ้าตัวไฟสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเกิดออกมาใหม่นะครับตัวลูกมันอาจจะเกิดออกมาใหม่ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งอ่าเห็นไหมมันจะเกิดออกมาใหม่แล้วมันจะสะสมไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดลูกมันตายเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เอ่อขวดสีแดงนะครับจะทำให้ตัวลูกมันออกมันหายไปจากแมปนะครับเนี่ยพอเราใช้ขวดสีแดงเสร็จปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวดูนะ อ่ะลูกมันก็จะหายไปแล้วครับอันนี้ก็จะเข้าสู่เฟสย่อยที่สองนะครับก็จะมีเอ่อตัวลูกของ Gumiho อยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือตีไปเรื่อยนะครับให้ไอ้พวกนี้มันตายเนาะแล้วเราก็ใช้ขวดสีแดงนะครับ อ่าในบางกรณีเราก็เราก็อาจจะใช้ขวดสีแดงก่อนที่เราจะเคลียร์พวกนี้หมดก็ได้เพื่อป้องกันไม่ให้ monster มันเกิดซ้ำๆนะครับ อ่า ต่อมานี่จะเป็น phase ย่อยสุดท้ายนะครับมันจะปล่อยออกมาเก้าตัวนะไอ้เจ้าพวกนี้ครับระดับหกระดับเจ็ดเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไม่แรงนะแต่ว่าถ้าเกิดมันโจมตีพร้อมกันทุกตัวเนี่ยบอกเลยว่ามีสาหัสเกือบหน้ามืดได้นะครับอ่าอันนี้ผมเคลียร์หมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะกดน้ำยาสีแดงนะครับเพื่อเป็นการปล่อยให้ Gumiho ไปสู่สุคตินะอ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเฟสสุดท้ายนะครับก็คือเราจะเล่นยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้ตายเต็มที่แล้วเราก็ซัดมันนะครับ ที่เหลือก็ปิด job นั่นเอง ก็สำหรับในตัว mechanic ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ Gumiho ระดับห้า หก เจ็ดนั่นเองครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับตัว วิธีเล่นศาลาดำระดับ ห้า หก เจ็ด ของ Gumiho นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบชื่นชอบคลิปของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอ่อกดกระดิ่งเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของผมนะครับ แล้วก็เอ่อคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย